ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม GTASAn Online บนมือถือกับเซิร์ฟ Redicon City นะครับ วันนี้ผมก็ไม่ใช่วันนี้ อี พี นี้นะครับ ผมก็จะไปทำงาน ขาวนะครับ เป็นงานขุดน้ำมันดิบนะเอ้ยน้ำมันดิบนะครับ มันน้ำมันดิบอะไรนะ ก็ผมไม่ได้ลงคลิปไปโคตรนานนะครับ ก็แบบว่าไม่ค่อยว่างด้วยแหละ อุ้ยเกิดผิด ก็วันนี้ผมก็มาอัดแล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยมีมันมันแบบ ที่ผมไม่ค่อยอัดมันไม่ค่อยมีคนดูไงมันไม่ค่อยมีกำลังใจแต่ก็ช่างมันแหละไม่เป็นไรหรอกมันก็มีเองแหละ ก็โอเคครับวันนี้ผมก็จะงานนี้นะครับอุ้ย ก็สำหรับงานนี้นะครับ ผมก็ต้องซื้อ เอ้ยผมซื้อมาแล้ว ก็ต้องซื้อ นี่ครับเครื่องขุดเจาะน้ำมันนะครับผม ถ้าเราซื้อแล้วเราก็ทำงานนี้ได้ปกติ นะครับ แต่ถ้าใครมีแบบชุดแจกอันนี้ ชุดแม่มดนะครับผมนี่นะครับ เราจะทำงานไวคูณสองครับ นี่นะครับ ถ้าใครมีชุดนี้โคตรดีนะครับ วันนี้นะครับเวลาพอพอเรามาถึงนะครับ ก็มาให้กด N กับถังน้ำมันนะครับ นี่นะครับ คลิปนี้ผมอาจจะพูดงงๆหน่อยนะไม่ได้พูดนาน นี่นะครับ โคตรไวนะครับ ถ้ามีชุดอะ แล้วยิงเป็นชุดแบบีดอะโคตรไวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครจะเดินแบบเดินเก็บทีละอันก็ได้นะ แต่ อันนี้สำหรับคนขี้เกียจนะครับ เปิด auto แล้วก็ยืนนิ่งๆ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็มันจะต้องเอาไป process ด้วยนะครับผม process ก็ประมาณสองต่อหนึ่งนะครับ ก็ประเทศนี้คนเล่นค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ วันนี้ วันนี้วันเสาร์ก็คนเล่นหกสิบแปดนะครับ ก็ งานนี้ทำง่ายๆเลยครับ เงินโคตรดีนะครับ ถ้าใครขี้เกียจก็ เอ เอฟ เค รอสิบวินะครับ แต่ถ้า ใครอยากเล่นก็ประมาณนี้เลยนะครับ เดินไป อุ้ย โอ้ยถามไปก็ไม่มีตังค์ซื้ออยู่ดีว่าตอนนี้ ชุดพ่อมด ไอผมตอนแรกที่ผมเข้ามาผมไม่ได้ทันแจกนะ ผมซื้อเอาที่หาย นี่ใส่กับผ้าปิดปากโคตรเท่ แบ็คแบนนานอะไรอ่ะ ทำไมกีตาร์มันแพงอย่างวะนะ ก็ประเทศนี้ก็ซื้อขาย โอ ซี ตามอิสระเลยนะครับ ตามที่ท่านต้องการได้เลย เราซื้อขายในดิสประเทศได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง API กับดิสประเทศไว้ใต้คอมเมนต์ เอ้ย ไม่ใช่ใต้คอมเมนต์ดิใต้ description นี้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับงานนี้ ก็ตอนนี้ผม แนะนำนะว่าถ้าเรามาทีอะให้เราแบบ ถ้าเราเก็บตังค์ซื้อรถโลอะไรเรียบร้อยแล้วอะ ก็ให้ แพ็คไอ้ process ใส่รถเก็บไว้ก่อนนะครับ ให้มันเต็มรถหรือเต็มตัวเราค่อยไปขายทีเดียวนะครับ แบบนั้นมันจะได้เงินดีกว่าแบบที่เราได้เต็มตัวแล้วเราไปขายนะครับผม ก็นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่แบบพอใจก่อนนะครับ ก็น่าจะอีกสักนานอยู่อะผมอยากให้มันได้สักร้อยหนึ่งเนี่ย process ได้อาสิบอัน โอเคนะครับ เดี๋ยวตัดไปเจอกันเลย ก็โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ตามที่ต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ย ก็ได้ประมาณยี่สิบห้าอันนะครับ ก็เดี๋ยวไป process นะครับ มันก็จะได้ประมาณสิบ สิบสองอันนะครับ สิบห้าอันอีกเศษหนึ่งอันมันนั่นไม่ได้นะครับ มันแบบไป process ไม่ได้นะ ผมขออนุญาตกินอาหารไป ก็ถ้าเสียงหายใจผมเขาก็ขอโทษด้วยนะครับ ขยับไมค์แป๊บ ก็นี่นะครับก็กดกิน อันนี้ก็ผมขอแนะนำสำหรับคนที่จะเลือกเผ่านะครับ เลเวลห้านะครับ ก็ขอเลือกเป็นแบบแล้วแต่คนชอบแหละ แต่ถ้าให้ผมแนะนำก็จะเป็นคนแค้นนะครับ มันแบบเก็บของได้โคตรเยอะนะครับ แบบห้ากิโลเลยนะ ก็นี่นะครับ พอเราได้ที่เราต้องการแล้วก็มา process ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็อัตราก็สองต่อหนึ่งเหมือนที่ผมพูดไปต้นคลิปนะครับผม ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมขอ process ให้แบบหมดก่อนแล้วจะนำไปขายให้ดูนะครับ ว่าได้กี่บาท ไป ก็นี่นะครับ ผมก็แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ได้ประมาณสิบสองอัน ผมก็ยังนำไปขายดูนะครับ แต่ก็ทำให้มันเต็มตัวหรือเต็มรถกิโลของเราก่อนนะครับ ค่อยไปขาย ก็นี่ครับ ตอนที่ผมหายไปแบบ ผมก็แอบไปซุ่มฟาร์มมา ตอนนี้บอกเลยว่าของผมพร้อมเล่นมาก รถโลสองคัน รถ รถ อันนี้เขาเรียกว่า รถยนต์อะ รถยนต์ก็อีกหนึ่งคัน มอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน ก็ตอนนี้ของผมพอเล่นอะ แค่นั้นแหละ ประเทศนี้ฟาร์มง่ายจริงนะครับ ใครแบบขี้เกียจฟาร์มก็ลองมาเล่นดูนะ โอ้แล้วตอนนี้ เออทันตอนโฮโฮแล้วตอนนี้ราคาน้ำมันเหลือแค่สี่ร้อยกว่าบาทเองอ่ะ ก็นี่ครับไปที่ไปขายผมลืมบอกไป ทับ จี พี เอส นะครับ สถานที่ต่อไปตลาดกลางนี่นะครับ ก็อยู่เมือง เอส เอฟ นะครับ ก็เดี๋ยวผมขอขับไปก่อนนะครับ ทางมันค่อนข้างไกล ก็เดี๋ยวเจอกันที่ตลาดเลยละกันนะครับ